รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
ผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่ในแบบของตัวเองครับ วันนี้เราจะมาค้นหาไอคอนตัวแม่คนแรกของประเทศไทย ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้สาวทุกวัยไม่หยุดแซ่บกับรายการ Sexy Mama ครับ
Sexy. Glamorous. Confident. Oh, sexy mama. Sexy mama.
Sexy Mama คนแรกของประเทศไทย จะได้ถ้วยรางวัล Sexy Mama พร้อมทั้งได้รับผลิตภัณฑ์ และมีโอกาสได้ร่วมงานกับเสี่ยวมี่แบรนด์สมาร์ทโฟนและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำระดับโลก ได้รับแพ็กเกจเที่ยวกระบี่สุด exclusive จากกระบี่ลาพลายารีสอร์ท เข้าใช้บริการดูแลความงามทุกรูปแบบได้ที่ V Design เพื่อให้เป็น the best version of you และได้รับประกันภัยอุบัติเหตุจากไทยไพบูลย์ประกันภัย บริษัทประกันภัยแห่งแรกของคนไทย อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับ Kantana Group จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกันตนา รวมของรางวัลมูลค่า 500,000 บาท Corolla Cross GR Sport
EP นี้ก็เตรียมตัวเต็มที่เต็ม steam เพราะอยากให้แบบว่าเป็น EP ที่ฉันจะต้องสวยสะพรั่งและมีออร่าที่สุด
ตื่นเต้นเวอร์วัง ยิ่งมาเจอโลแบบนี้ อ้าว <laughs> ฮี่ห่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexy Mama นะครับ รายการค้นหาไอคอนตัวแม่ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้สาวทุกวัยไม่หยุดแซบครับ พวกคุณทั้ง 3 คนได้ผ่านบทพิสูจน์ตัวเองที่แสดงพลัง และก็ตัวตนให้ทุกคนได้เห็น จนได้เป็น top 3 ของ Sexy Mama ในวันนี้ยินดีด้วยครับ
มาลูกมาสามคนสุดท้ายแล้วจ้า
ดิฉันโดนสบประมาทไว้เยอะ แต่วันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ top 3
จากวันแรกครับมาดามทั้ง 3 ขอให้คำแนะนำคำปรึกษาและเฝ้าดูพวกคุณมาโดยตลอดนะครับ และวันนี้ถึงเวลาที่มาดามจะเลือกมาม่าเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้ก้าวไปเป็น Sexy Mama คนแรกของประเทศไทยครับ
มาดามทั้ง3เนี่ยเห็นถึงการเติบโตและพัฒนาการบอกเลยว่า ทั้ง3คนที่ยืนอยู่ตรงนี้คู่ควรแล้วค่ะ แล้วเชื่อเลยนะคะว่าเธอ3คนต้องตื่นเต้นแน่ๆ เพราะแค่ก้าวเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับ quest อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืมนะคะ โชว์เสน่ห์ความเป็นตัวเองออกมาให้มากๆเลยค่ะ
ก็ต้องถือว่านี่เป็นการทดสอบเหมือนกับเป็น Final Exam แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยผ่านบทพิสูจน์นี้ไปให้ได้ อยากจะบอกว่ามาดามเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนและขอเป็นกำลังใจให้มากๆค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เราข้ามผ่านความกลัวมามากมาย วันนี้ไม่กลัวค่ะ
ก็อยากบอกมาม่าอีก2ท่านว่ากลับบ้านไปพักเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าคนชนะอยู่นี่แล้ว
ต้องบอกว่าวันนี้คือ quest สุดท้ายแล้ว คุณจะได้เป็นเซ็กซี่มาม่าหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลงานของคุณใน quest นี้เท่านั้นเลยนะครับ ใช้ทุกศักยภาพที่เคยผ่านมา พิสูจน์ตัวเองให้เราได้เห็นว่าคุณคือเซ็กซี่มาม่าเพียงหนึ่งเดียว ใน quest ที่มีชื่อว่า
มันก็ตื่นเต้นเนาะมันก็ลุ้นว่าแบบวันนี้เราจะเจอกับอะไร
ฟังชื่อนะฮะ
ค่ะ คือฉันจะต้องมาสู้รบปรบมืออะไรกันใน EP สุดท้ายอีกเหรอ
มาม่า Survivor ครับ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ฉัน free diving หรือว่าตกปลา แต่ก็มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ
วันนี้นะครับมันจะ Survivor มากๆนะครับ เพราะใน quest สุดท้ายนี้ครับ เราอยากเห็นมาม่าทั้ง 3 นะครับนำทุก skill ที่เคยได้ฝึกฝนและเรียนรู้มา พิสูจน์ให้เราเห็นว่าคุณสามารถเอาตัวรอดได้ ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์ไหน
ดิฉันรู้เลยว่าดิฉันต้องเอาตัวรอดให้ได้ เพราะดิฉันก็ต้องเอาตัวรอดจากอากาศร้อนๆอันนี้ก่อนนะคะ
โจทย์ของ quest ในวันนี้จึงมีอยู่ว่ามาม่านะครับจะต้องอยู่รอดท่ามกลางธรรมชาติ โดยการจัดเตรียมแคมป์ในสไตล์เซ็กซี่มาม่าสำหรับคุณและครอบครัวของคุณครับ
โอ้ my god ฉันจะทำยังไงดี แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เป็นการตั้งแคมป์เพื่อตัวเองคนเดียวนะ แต่เราต้องตั้งเต็นท์ให้แบบคนในครอบครัวเราด้วยอ่ะ
อยากให้ครอบครัวมายืนให้กำลังใจตรงนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะช่วยได้มาก
ครอบครัวของมาม่าแต่ละคนมีใครบ้างครับ เดี๋ยวผมถามมาม่าออมเป็นคนแรกครับ
ค่ะ ก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายค่ะแล้วก็น้องหมาหนึ่งน้องแมวหนึ่งแล้วก็มีนกแก้วหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผมมาม่ามิเน่ครับ
มิเนนะคะก็มีสามีค่ะ แล้วก็มีวิกเตอร์คนโตลูกชายแล้วก็วินเนอร์คนเล็กค่ะ เป็นลูกชายค่ะ
มาม่านกครับ
ตอนนี้ที่ครอบครัวที่เหลืออยู่ก็จะมียายทวด
ครับ
ก็ลูก3 คน
เราโอเคนะ เพราะว่าจริงๆ เราเป็นคนทำอะไรเรานึกถึงครอบครัวเราอยู่แล้ว เราว่าน่าจะทำมันได้ดี
โดย quest Mama Survivor นี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ด่าน ผมจะบอกกติกาด่านแรกก่อนนะครับ ด่านนี้ครับมาม่าจะต้องพาย SUP board ไปยังจุดตั้งแคมป์ที่กำหนดครับ จากนั้นมาม่าจะต้องกางเต็นท์
ฮะ
ให้เป็นที่พักสำหรับคุณและครอบครัวครับ
เดี๋ยวนะ ดูจาก location แล้ว oh my god
คืออย่างแรกเนี่ยนะคะ SUP board เนี่ยมันคืออะไรยังไม่รู้นะคะ
คุณมีเวลาทั้งหมด 20 นาที
งานยาก
สำหรับด่านแรกของ quest นี้
สำหรับด่านแรกคือเราต้องพาย SUP board แล้วก็ไปตั้งแคมป์ในเวลา 20 นาที อันนี้อาจจะเป็นลมก่อนที่จะทำ quest นะคะ
แต่จริงๆเราเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจมาแล้วเราว่าเราสู้เราลุย
และนี่ก็คือบทสรุปของทุก quest แล้วก็ Sassy ที่ผ่านมาทั้งหมดค่ะ คุณผ่านทุกบททดสอบของ Sexy Mama มาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพายเรือไตรกีฬาแล้วก็การออกกำลังกายเราจะเอาทุกอย่างที่คุณได้ผ่านมามาใช้ในวันนี้และต้องพิสูจน์ให้มาดามเห็นค่ะ
แค่เอามารวมกันนะคะจะไม่รอดได้ยังไงคะนู่นค่ะไปบอกมาม่าสองคน
การจัดเวลาเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ามาม่ามีเวลาแค่ 20 นาทีถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะพายได้เร็วเราก็จะมีเวลาที่จะใส่ใจเรื่องการจัดเต็นท์ได้ด้วย
การจัดเต็นท์ก็เหมือนการจัดบ้านของพวกคุณนะคะใช้ 20 นาทีให้คุ้มค่าที่สุด
สำหรับคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับเราเราสู้สุด I am survivor.